กันก่อน ลูกทีมมันจะได้เต้นตามได้
ครับ
อ๋อ
อ่าทั้ง
นะ
ดูโชว์ก่อน
ห้าท่านทีมผู้ห่ญิง
ใช
ร้องด้วยไหมหรือเต้นอย่างเดียว
ดูลูกทีมให้ดี
เต้นอย่างเดียวเต้นอย่างเดียว
เต้นอย่างเดียวอ๋อมีเนื้อมีเนื้อให้แล้วใช่ไหมคะ
เต้นอย่างเดียว
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วนะคะ
เขินมาก
กลัวกลัวพี่สาวเหนื่อย ก็เลยเปิดเพลงให้เลยแต่เต้นอย่างเดียว
เขินมากบอกตรง
อ่ะ
เหรอ
เขินนะ
จริง
เดี๋ยวดูคนเขินนะ
เหรอ
ทุกคนจับตาดูสาวเสื้อน้ำเงินให้ดีนะครับ
ไม่เรารู้สึกว่ามางานนี้ที่ไร
ค่ะ
ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าคนนี้ก็ไม่
นะจะคนบอกว่าเต้น
ไม่แพ้กัน
ธรรมดานะคนนี้ก็ไม่
อ่า
ผมผม
ธรรมดา
อันนี้ได้ข่าวมา
ได้ข่าวมา ผมได้ข่าวมา
คนนี้ไม่ธรรมดาจริง
ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าน้องก็ไม่ธรรมดาธรรมดา
เออค่ะ เป็นคนธรรมดาปกตินี่แหละค่ะ
ไม่เชื่อ
พี่เคลลี่แอบไปกระซิบเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ๆ
ฮะ
แอบไปกระซิบมา
ใช่
ว่าพี่หวานเต้นแบบนี้กรีนไม่ยอมแน่นอน
เออ
สูสีอ่ะสองคนนี้อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวหวังซอฟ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 พอ
ครับ
อยากดูหรือยัง อยากดูคุณหวานกับคุณกรีนเต้นนำหรือยัง
เขินมากเลย
อยากดูแล้ว
อยากไหม อยากไหม เออ
นี่นี่นี่อยากไม่อยากไม่รู้แต่สตาฟผู้ชายเรายืนข้างหน้าเลย
โอ้โห ปกติไม่ติด
ทุกคน
ปกติไม่ติดขอบเวที
เดี๋ยว
ติดขอบเวที
ขนาดนี้นะ
ผมว่าพี่พี่ตรง control ได้มาตรงนี้เลยดีไหม
พี่นัทพี่นัทยืนทำไม
จะได้จบจบไปนะพี่นะ
พี่นัทยืนถือมือถือทำไม
มาใกล้ๆเลยดีกว่า
แต่ว่าอะไรไม่เท่าไหร่แต่ข้างหน้านี่คือตั้งกล้องแล้วห้ามเผยแพร่ห้ามเผยแพร่
อ่า อ่า โอเค
เออ
ห้ามเผยแพร่แต่ว่าแฮชแท็กด้วย
ใช่
ใช่
เออ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
โอเค
เดี๋ยวน้องทั้งห้าคนดูพี่สองคนนี้ให้ดีนะ
ห้าม
อ่า
เต้นตามให้เหมือนนะ
ห้ามเต้นแพ้นะ
คือพี่จะบอกว่าน้องกลับบ้านไปเนี่ยจบจากงานนี้ไม่มีใครรู้จักแต่พี่สองคนเนี่ยสิยังทุกคนยังคงอยู่นะ
ห้ามเต้นแพ้ โอเค
ยอมแลกมากเพื่องานนี้นะคะแล้วก็เพื่อพี่น้องชาวบางไทรทุกคน
ใช่แล้วครับ
ข้างล่างถ้าอยากเต้นลุกขึ้นได้
อ่
อืม
ใช่ไหม
าเป็นเพื่อนกันนะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
ไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินบอกว่ากินไม่สู้พี่ไงทำไมเอาไมค์ไปไหนอะ
เอามานี่
ทำไมไม่ถือไมค์
เอามานี่
ฝากไมค์ฝากไมค์ด้วย
กินพร้อมแล้ว
เอามานี่อ่ะพร้อมพร้อม
อ่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ขอเพลงเลย
พร้อมพร้อม
เอ๊ะยังไงล่ะแซ่บไหม
ดูให้ดี
ซ้อมมาเยอะ ซ้อมมาเยอะ
ดูตัวอย่างไว้นะฮะดูตัวอย่างไว้นะดูตัวอย่างไว้นะเดี๋ยวเอาแบบนี้กันนะโอ้โห
พอพอครับพอครับ
พอ
โอเคโอเค
พี่เกดครับ
ดู ดูทีมงาน
เมื่อ
ดูทีมงาน
โอเค
ไม่ไม่
รีบยืน
ไม่ท่าท่านี่กินสู้ได้แน่นอน แต่หน้าตาสู้พี่หวานไม่ได้ครับ
ค่ะ
ผมรับรอง
อ่า
ดูจากหน้าพี่หวานนี่ โอ้โหสุดยอดอ่ะ
กินกินเขายังสวยอยู่ไอ้นี่เต้นปากเปรี้ยวแล้ว
นี่หน้าตาไปหมดแล้วอ่ะ
อ่ามันเป็น feeling อ่า
โอ
feeling feeling เป็นนักแสดงที่ดีมี feeling ครับผมโอเค
โอเค
อ่
ดีเลยครับ
หัวหน้า
าโอ
ยืน
ทีมเต้นกันแบบนี้แล้ว
เค
ยืน
อยากดูลูกทีมแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ลูก
อ่า
เชิญตรงกลางเลยครับ
ทีม อย่ายอมนะ
เชิญนะฮะ
อย่าให้เสียชื่อแก่วงตระกูลของเราท่องไว้
มา อ่า
เอาน้องดีน้องดีมาทำไมครับน้องดีครับ
ครับ
น้องดีน้องดีคนแรก
อ่า
คือจะจะ
พร้อมนะพร้อมนะ
จะผิดไหมคะถ้าหวานจะเชียร์คนนี้เป็นพิเศษอยากเห็นท่ามากพี่จะบอกทริคให้เวลาเต้นนะเขาให้ใช้แต่ช่วงนี้พี่หญิงลีบอกมาเอวไม่ต้องเอว
ดี
เออ
ไม่ต้อง
สอนเทคนิคเทคนิค
เอาแต่ช่วงท่อนบนท่อนบน
โอเค
โอเคนะโอเคนะ
เอาข้างบนนะ
ถ้าจะแบ่งยากในท่อนบนท่อนล่างเนี่ย
โอ้แรงมาก
อ่ะโอเคพร้อมแล้วเราทั้งห้าคนนะพร้อมแล้วนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอ music เลยค่ะ
เพลงเดี๋ยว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 
เอาไอ้พี่อะน้องไปแล้วเมื่อกี้
แหม่กำลังมาเลย
อะไรครับพี่นิวครับ
เมื่อสักครู่นี้นะฮะมีเสียงกระซิบจากสวรรค์
ว่า
ว่า
บอกว่าอยากเห็นพิธีกรเต้นด้วย
วิธีกร
เออใช่ทำไมหวานไม่เคยคิดได้มาก่อนเลย
อ่า
ไอตัวเสื้อสีดำที่มีหูครอบทั้งหลายนี่แหละเป็นคนบอกผม
ทำไมสกิดอันนี้ไม่ได้
อ่า
ไอ้ที่มีหูครอบ
ใช่ทุกตัวเลยในนี้
เต้นไม่เป็นเต้นไม่ได้
ไม่ได้
เมื่อกี้ดูเทคนิคไปแล้วเชิญ
ไม่ได้
พี่เกดครับจัดไปครับอย่าให้เสียชื่อครับ
เชิญครับ
ไม่น่าขอถ่ายรูปกับคุณนิวเลย
แบ่งพื้นที่ค่ะแบ่งพื้นที่
เชิญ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 ฮะ
แบ่งพื้นที่ค่ะกระจายกระจาย
ไม่ทำไมหวานพลาดมาหลายจังหวัดมาก
ผมขอผมขออนุญาตยึดไมค์
ไม่ได้ไม่ได้
เอาแล้วไง
พร้อม
เอาแล้วไงขอเสียงปรบมือให้พี่เกดด้วย
อะไรคะไม่เป็นไรค่ะหวาน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้ำหวานกับพี่ดี
เดี๋ยวเขา
หวานโชว์มาหลายจังหวัดแล้ว
ช่วย ครับ
วันนี้ตั้งพี่เกดบ้าง
ถึงขั้นกับต้องยกมือไหว้เลยทีเดียว
เดี๋ยวถามก่อนรู้สึกหรือยังว่ามันรู้สึกยังไง
รู้ก็วันนี้แหละค่ะ
ไม่ต้องหรอกฮะ
ครับ
เดี๋ยวไม่รอดเหมือนกัน
ครับ
ครับ มาขอดนตรีฮะ
ถ้าไม่จับแล้วพี่ยอมตายถ้าไม่จับแล้วพี่ยอมตาย
เดี๋ยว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  เอาเพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้
อะไรนะ ตับตับได้หมดแล้ว
เอาเพลงเมื่อกี้
หญิงลีหญิงลี
ครับ
เอ๊
ยังไม่แรงเลยอ่ะยังไม่แรงเลย ตอนนี้สูสีมาก
เอาแรงๆขอแรง
ขอแรงๆได้ไหมอ่ะขอแรง
ๆพี่เกดครับอย่ายอมครับพี่เกดครับ
พี่เกดอย่ายอมครับพี่เกดครับ อย่าไปยอมนะ
ๆขอแรงๆค่ะแรงๆ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ
เมื่อกี้พี่เกดครับ
คะ
ผมอยากเป็นน้องคนนี้จังเลย
ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
อยากยืนอยู่ตรงนี้จังเลยเมื่อกี้
กาย
ทำไมฮะ
น้อยๆหน่อย
พี่กินไม่หันข้างหน้านะพี่กินหันข้างๆนะเมื่อกี้แล้วทุกคนชัดเจนมาก
ครับ
พอก่อน
โอเคขอกลับที่ดีกว่า
อ่ะ คุณนิวคะ
ครับผม
มองตาเราคงรู้กันใช่ไหม
อย่าคิดว่าพี่จะรอด
ตาเราบ้างนะ
เมื่อกี้เขาคุยเรื่องอะไรกันเหรอ
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
อะไรนะฮะอ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่า โอเค
ไม่ได้กระซิบกันเลยนะไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมจริงๆไม่ได้เตรียม
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมมานะครับเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาพี่เกดยืนบนเวทีไปก่อนนะ
แค่ ฮะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอเลย
เอาเหรอ
แหม อ่ะ โอเค
ครับผม
ทีมผู้หญิง move เรา
อ่าเรา
move ไปตรง move นิดนึง
ผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว
ครับ